ก็สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับผู้ติดตามช่องนะครับผม ผู้ติดตามช่องเก่า แล้วก็ขอสวัสดีสำหรับผู้ติดตามช่องใหม่นะครับผม แล้วก็สวัสดีสำหรับผู้ที่มารับชมคลิปนี้ด้วยเป็นคลิปเป็นการดูครั้งแรกก็ สวัสดีครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องให้เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชม วันนี้เรามาด้วยเรื่องของ งานดูแล รถของเราเราเองนะครับผม ยานยนต์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็วันนี้ก็คือจะมารีวิวเป็นเนี่ยสัญญาณไฟเบรกครับผม สัญญาณไฟเบรกมือที่มันติด สว่างค้างตอนที่เราออกตัวแรงๆออกตัวกระชากไวๆครับผมสัญญาณไฟเบรกมือก็จะค้างอย่างนี้แล้วก็สักพักนึงมันก็จะดับหายไปครับผมแต่ตอนนี้ผม ทดลองโดยการยังจอดรถอยู่นะไม่ได้ออกขับออกไปจริงครับผม ก็มัน ดึงเบรกมือให้รู้ว่าตำแหน่งนี้แหละที่มันมีปัญหาที่สัญญาณไฟมันแดงขึ้นมาครับผม สำหรับ พี่ๆท่านๆนะครับผมที่เป็นสายช่างอะไรอยู่แล้วก็น่าจะทำกันได้อยู่แล้วรู้กันแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นงานสาย เรียนรู้ครับผม ก็ อา อาศัยแบบดูวิเคราะห์แก้อาการกันเบื้องต้นครับผมอันนี้เป็นการอาการแก้การเบื้องต้นนะ สำหรับที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้ก็คือแนะนำให้ไปหาช่างผู้ชำนาญการมากกว่านี้นะผม ก็สำหรับผู้หญิงแม่บ้านที่ไม่เข้าใจระบบเรื่องยานยนต์เครื่องยนต์กลไกอะไรหลายอย่างถ้า ดูคลิปนี้แล้วถ้ามันเป็นอาการเดียวกัน ก็ลองวิเคราะห์ตามคลิปนี้ได้นะผมลองไปสำรวจสำรวจรถตัวเองว่ามันเป็นอาการเดียวกันนี้ แล้ว มันใช่จุดเดียวกันไหมครับผมถ้าใช่จุดเดียวกันก็คือก็จบง่ายๆครับผมอาการนี้ก็คือมันเป็นอาการของ น้ำมันเบรกพร่องนะครับผมหรือ ต่ำนี่ครับผม อันนี้เป็นรถผมเองเป็นมิตซูไททันปีหนึ่งห้านะผมเห็นไหมว่าเอาเอาแสงไฟสะท้อนหน่อยครับผมก็จะเห็นระดับน้ำมันเบรกครับผมต่ำลงไปมากเลยครับผม พอเปิดฝาข้างบนออกมาก็คือจะ แห้งเลยครับผมก็ เป็นคนใช้รถจริงๆครับผมไม่ได้มาตรวจสอบเลยว่าระบบน้ำมัน เบรกมัน สมควรเติมมันไหมอะไรประมาณนั้นแต่ ก็ให้ไปถ้า ถ้ารถเพื่อนๆเป็นกันอย่างนี้ก็คือลองให้สำรวจนะเบรกด้วยนะผ้าเบรกประมาณนั้นมัน มันสึกหรอไปเยอะเลยกันหรือยังใกล้หมดหรือยังแต่ตัวนี้คือผม รถผมก็เข้าปีที่ แปดที่เก้าแล้วครับผมก็ ผ้าเบรกก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลยครับผมเพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้ก็รถก็ยังวิ่งไม่ถึง ไม่ถึง แปดหมื่น โลเลย ก็รถวิ่งน้อยนะเลยไม่ค่อยได้สำรวจเท่าไหร่ก็เหมือนกับ อ่าใช้ใช้ไฟอ่ะอันนี้สำรวจพอเกิดอาการ อ่าไฟ ไฟเบรกมือกระพริบก็เลยสงสัยเพราะว่ามันเราอยู่หน้าอ่าคอนโซลหน้าแผงหน้าปัดนะนะพอมีไฟอะไรมาก็สะดุดตาผมตอนนี้ก็คือได้เดินทางไปซื้อน้ำมันเบรกของมิตซูนะเป็นน้ำมัน อของแท้จากมิตซูมาเติมเพื่อที่จะ เป็นการ อะไรอะยี่ห้อเดียวกันลงไปอยู่ด้วยกันก็น่าจะเข้ากันดีครับผมดีกว่าไปใช้ยี่ห้ออื่นนะอันนี้ก็ได้ทำการซื้อมาเติมครับผมก็ได้ทำการเปิดฝาเติมๆกันไปครับผมก็ตามขีดนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบครับผมก็ยังไงก็ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอ หนึ่งกำลังใจขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องเล็กๆให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับผมขอบคุณครับ